คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีอาชีพอาชีพหนึ่งละกันที่เรียกว่าตลก คือตลกของญี่ปุ่นอ่ะมันจะไม่ค่อยเหมือนตลกไทยบ้านเรา ตลกไทยบ้านเราจะมีคณะจะมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ตลกของญี่ปุ่นเขาจะเหมือนดาราเหมือนพิธีกรเลย คือมีงานเดี่ยว มีงานคู่ มีงานโชว์แบบ มันจะไม่เชิงตลกคณะ ตลกแบบเป็นหมู่คณะมีโชว์มีอะไรอย่างนี้ แต่เป็นเหมือนเดี่ยวไมโครโฟน มีการทอล์กโชว์มีอะไรอย่างนี้มากกว่า ซึ่งตลกของญี่ปุ่นมันค่อนข้างจะเฟื่องฟูประมาณหนึ่ง คือถ้าคุณมีชื่อเสียงในการเป็นตลกได้ คุณจะได้ออกทีวี คุณจะมีงานโชว์เดี่ยว คุณจะมีอะไรอย่างนี้ ตัวของผู้เล่าคนนี้เป็นอดีตตลกชื่อดังละกัน เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าประสบการณ์ขนหัวลุกของอดีตตลกชื่อดัง มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนกำลังสัมภาษณ์อดีตตลกชื่อดังคนนี้แหละ ตลกชื่อดังคนนี้ได้พูดขึ้นมาว่าตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเจออะไรที่หลอนขนาดนั้นมาก่อนเลยครับ ทั้งหมดเริ่มต้นด้วยประโยคนี้เลยเว้ย คุณฟูจิวาระที่เป็นตลกอาชีพที่มีชื่อเสียงพอสมควรเลยนะ ในภูมิภาคคันไซ ปัจจุบันเขาลาวงการละ กลับมาเปิดร้านโอโคโนมิยากิทำกับครอบครัว ตัวคุณฟูจิวาระให้สัมภาษณ์ว่าตอนเป็นนักแสดงตลกเนี่ยผมก็พอจะมีชื่อเสียงอยู่นะครับประมาณหนึ่งเลยในคันไซ แต่มันถึงขีดจำกัดของตัวผมเอง แล้วก็มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นนิดหน่อย คือผมดันไปทำผิดพลาดนิดหน่อยครับ สุดท้ายมันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนทำให้ผมลาวงการ แล้วหลังจากเลิกเป็นตลกผมก็กลับมาสานต่อกิจการร้านโอโคโนมิยากิของครอบครัว ด้วยชื่อเสียงผสมกับบุคลิกที่เป็นกันเอง มันก็เลยทำให้ร้านของผมเป็นที่นิยมในหมู่ลูกค้า เรียกว่าโชคดีมากๆเลยครับ ลูกค้าแน่นทุกวัน เรียกว่ากินอยู่ไม่ลำบากเลยครับ คือเนี่ยบทสัมภาษณ์มันดูอารมณ์ดี ดูเป็นตลกคนหนึ่งที่มีชีวิตที่ดี มีอะไรที่ดี แต่เรื่องที่เราจะเล่าต่อไปของคุณฟูจิวาระมันไม่ใช่เรื่องที่พอจะยิ้มหรือขำได้เลยเว้ย คุณฟูจิวาระเล่าว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันเกิดขึ้นตอนที่เขามีงานงานหนึ่งที่เป็นงานต้องออกทีวี ณ ตอนนั้นเขามีคู่หูคนหนึ่งชื่อว่าคุณฮาราดะ คือคุณฮาราดะกับคุณฟูจิวาระเนี่ยเป็นเหมือนกึ่งแขกรับเชิญประจำของรายการวาไรตี้รายการหนึ่งละกัน รายการนี้จะมีคอนเซปต์ว่าเราจะลุยทุกที่แบบไม่แจ้งล่วงหน้า คือไปถ่ายเลย ไม่เตรียมไม่มีคอนเซปต์ไม่มีอะไรบอกล่วงหน้าเลยเว้ย มีหน้าที่คือไปกับผู้กำกับแล้วก็ on set ลุยเลย จนกระทั่งวันหนึ่งตัวผู้กำกับได้เสนอไอเดียว่าเราจะไปถ่ายทำกันที่ที่หนึ่ง เป็นที่ตั้งแคมป์ยอดนิยมในจังหวัดใกล้ๆนี่แหละ ที่ตั้งแคมป์เนี้ยตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเว้ย แวดล้อมด้วยป่าด้วยทะเลสาบ มีกิจกรรมให้ทำเพียบ ไม่ว่าจะตกปลาเจ็ตสกีว่ายน้ำตั้งแคมป์ แต่ไฮไลท์จริงๆของสถานที่นี้ก็คือบันจี้จัมป์เป็นบันจี้จัมป์จากสะพานข้ามทะเลสาบ นึกภาพสะพานข้ามทะเลสาบออกใช่ปะที่เป็นแบบสะพานแขวนแล้วก็ข้างล่างเป็นทะเลสาบอะไรเงี้ย โดยกิจกรรมเนี้ยจะใช้เวลาการถ่ายทำทั้งหมด 2 วัน 1 คืน ตัวคุณฟูจิวาระกับคุณฮาราดะไม่เคยกางเต็นท์มาก่อน ก็เลยต้องเรียนรู้จากครูฝึกกันตั้งแต่วันที่ถ่ายทำก็เหนื่อยนะ แต่ว่าก็สนุกดี การถ่ายทำก็เป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งถึงตอนกลางวัน มีนักแสดงหญิงคนหนึ่งมาสมทบด้วย ก็เริ่มมีการเล่นเกมมากขึ้น เริ่มมีบรรยากาศที่สนุกมากขึ้น จนกระทั่งทีมงานชวนเล่นเกมเกมหนึ่งเรียกว่า Beach Flag Beach Flag ก็คือการ วิ่งบนหาดทรายไปคว้าธงใครที่หยิบธงไม่ได้จะเป็นผู้แพ้และผู้แพ้เนี่ยต้องไปกระโดดบันจี้จัมป์แต่แล้วด้วยความเป็นรายการวาไรตี้เนาะมันก็ต้องมีการ prank การแกล้งการอะไรกันบ้างมันดันมาหวยตกที่คุณฟูจิวาระเว้ยจุดที่คุณฟูจิวาระออกตัวมันมีหลุมซ่อนอยู่คือตืดตืดตืดปื๊ดแล้วสุบตกหลุมทันทีพอคุณฟูจิวาระตกหลุมอะซึ่งแน่นอนมันได้เสียงหัวเราะมันได้ความตลกแต่ก็กลายเป็นทำให้คุณฟูจิวาระแพ้ไปในที่สุดจนมันนำไปสู่คุณฟูจิวาระเป็นคนที่ต้องไปกระโดดบันจี้จัมป์ก็คือโดนบทลงโทษนั่นแหละและนี่ก็คือครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่คุณฟูจิวาระได้กระโดดบันจี้จัมป์มันก็ทำให้เขากลัวนะแต่เขาก็รู้สึก happy ดีที่ทำให้การถ่ายทำมันได้ภาพที่ดีแล้วก็สนุกไปด้วยหลังจากบันจี้จัมป์เสร็จอะไรเสร็จก็ปิ้งบาร์บีคิวกินกัน happy สนุกสนานตามสไตล์ camping จนกระทั่งเวลาประมาณ 4 ทุ่มอยู่ดีตัวผู้กำกับก็เดินมาหาตัวของนักแสดงทั้ง3คนคุณฟูจิวาระคุณฮาดะแล้วก็แขกรับเชิญผู้หญิงอยู่ดีก็เดินเข้ามาพูดว่าของจริงอ่ะมันจะเริ่มต่อจากนี้นะเขาพูดเรื่องเสียงจริงจังว่าการถ่ายทำแคมป์ทั้งหมดในตอนกลางวันเนี่ยเป็นแค่ฉากบังหน้าคอนเทนต์จริงๆของรายการนี้เลยนะคือเราจะพิสูจน์ข่าวลือเรื่องผีที่ทะเลสาบแห่งนี้กันคุณฟูจิวาระคุณฮาดะรู้สึกแบบฮะเอ้าแล้วที่กู perform สุดตัวเมื่อกลางวันคืออะไรวะบวกกับเขาเองอ่ะไม่ชอบเรื่องลี้ลับเลยเว้ยเป็นคนกลัวผีเป็นคนไม่ชอบเรื่องผีอ่ะพยายามจะปฏิเสธสุดชีวิตเลยแต่ผู้กำกับพูดมาแค่ว่าคือมึงจะเปลี่ยนคอนเทนต์กูกลางรายการว่างั้นมันเป็นเหมือนคำขู่อ้อมๆเว้ยว่ามึงใหญ่เบอร์นั้นเลยเหรอที่มึงจะปฏิเสธงานกูหรือมึงเป็นผู้กำกับหรือไงจะมาสั่งว่าเอานี่ไม่เอานี้อะไรอย่างงี้จนสุดท้ายทั้งสองคนก็ต้องจำใจยอมถ่ายทำต่อกับผู้กำกับคนนี้ตัวผู้กำกับก็เอาข้อมูลจากทีมงานมาเล่าให้ฟังนะว่าทะเลสาบแห่งเนี้ยมีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องผีอะไรบ้างโดยมีข่าวลือประมาณนี้ว่า 1. มีคนเห็นเงาขาวหลายร่างอยู่ในป่ารอบๆทะเลสาบมีคนเห็นวิญญาณชายชราคนหนึ่งที่โผล่จากน้ำขึ้นมาจ้องมาทางฝั่งเหมือนกำลังสังเกตหรือจับจ้องสังเกตการอะไรอยู่หรือตอนกลางดึกถ้าไปที่ท่าเรือจะเจอวิญญาณผู้หญิงมาปรากฏตัว 4. มีคนเห็นเงากระโดดลงจากสะพานบันจี้จัมป์ 5. ภายในอุโมงค์หลังสะพานมีผียืนอยู่เนี่ยเป็นข้อมูลที่ทีมงานพอจะรวบรวมมาได้ซึ่งจริงๆมันน่าจะมีเยอะกว่านี้แหละตัวผู้กำกับก็บอกทุกคนว่าเนี่ยคือข้อมูลที่เราจะไปพิสูจน์กันวันนี้เราไปพิสูจน์กันเถอะซึ่งตัวนักแสดงหญิงที่มาเองก็ไม่ได้รู้นะว่าวันนี้จะมีคอนเทนต์พวกนี้ด้วยแต่ก็โอเคสุดท้ายทั้ง3คนก็ลงเรือลำเดียวกันต้อง go on ไปต่อกับคอนเทนต์ที่ผู้กำกับคิดขึ้นมาพวกเขาทั้งทีมงานเลยทั้งกองเดินอ้อมทะเลสาบไปประมาณครึ่งวงกลมเป้าหมายแรกที่พวกเขาจะไปก็คือท่าเรือที่ลือกันว่ามีผีออกมาตอนคืนแต่พอไปถึงจริงๆก็ไม่เจออะไรไม่มีภาพที่จับอะไรได้ไม่มีเสียงที่ได้ยินอะไรเรียกว่าไม่เจออะไรผิดปกติเลยพยายามรอพยายามหาพยายามพิสูจน์พยายามท้าทายแต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นจริงทุกคนพยายามอยากจะย้ายกองละแต่ตัวผู้กำกับบอกว่าไม่ได้ครับมันยังไม่ได้อะไรอ่ะขออยู่รอต่ออีกหน่อยมันแบบมันยังไม่ได้คอนเทนต์ไม่ได้สนุกเลยอ่ะคุณฟูจิวาระที่เริ่มเหนื่อยแล้วอ่ะไม่ว่าจะถ่ายตอนเช้าถ่ายอะไรก็เริ่มหงุดหงิดเว้ยจน งุนง่านก็เดินวนไปเรื่อยแบบเอ้ยมึงมีมึงก็ออกมาดิเดินนั่นเดินนี่จนดันไปเห็นจริงๆเว้ยมันมีบางอย่างอยู่ในน้ำก็เลยชี้ว่าเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงในน้ำนั่นไงในน้ำซึ่งทุกคนก็กรูกรูกรูเข้าไปดูเว้ยสิ่งที่เขาเจอก็คือมีผู้ชายหน้าซีดขาวโพลนคนหนึ่งอายุประมาณเด็กนักเรียนประถมกำลังยิ้มออกมาจากใต้น้ำแล้วไม่กี่วินาทีที่ตัวของคุณฟูจิวาระชี้ไปทุกคนเห็นอะไอ้สิ่งนั้นก็ฟุบขึ้นมาจากน้ำแล้วก็คว้าขาคุณฟูจิวาระแล้วดึงลงน้ำไปเลยเว้ยทุกคนที่แบบว่าได้ยินคุณฟูจิวาระตะโกนว่านี่ไงนี่ไงกำลังเหมือนกำลังจะกูเข้ามาดูใช่ปะแต่สิ่งที่เห็นคือฟุบคุณฟูจิวาระตกน้ำดังตุ้มทุกคนจากเดิมที่จะมากูกลายเป็นวิ่งพุ่งเข้ามาช่วยเว้ยเสียงแตกตื่นเฮ้ยคุณฟูจิวาระตกน้ำคุณฟูจิวาระตกน้ำทุกคนวิ่งเข้ามาพยายามจะดึงพยายามจะลากจนคุณฟูจิวาระขึ้นมาได้ทุกคนถามว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้มันลากขาผมลงไปมันลากขาผมลงไปทุกคนพอได้ยินคำอธิบายแบบนี้จากคุณฟูจิวาระทั้งกองแตกตื่นเลยเว้ยกลายเป็นว่ามันมีจริงๆใช่ไหมสถานที่นี้ตัวผู้กำกับรู้สึกว่าถ้ามันมีจริงงั้นต้องถ่ายต่อเราถ่ายกันต่อเลยเรายังไม่เลิกกองเราลุยกันต่อเจอผีแล้วคุณฟูจิวาระเริ่มคิดในใจว่าเอ้าเราไม่ห่วงกูหน่อยเหรอวะกูทั้งเปียกทั้งหนาวคืออย่างน้อยอ่ะพากูไปเปลี่ยนชุดก่อนไหมหรือถามกูสักนิดไหมว่าโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่เป็นตัว Assistant Director หรือผู้ช่วยผู้กำกับมาพาตัวคุณฟูจิวาระไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแทนตัว Assistant ก็มาพาคุณฟูจิวาระเนี่ยไปที่รถบัสของทีมงานเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะแล้วพอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บตัว Assistant ก็จะพาคุณฟูจิวาระกลับไปยังสถานที่ถ่ายทำเดิมแต่คุณ Assistant พูดขึ้นมาว่าเราขับรถไปดีกว่าไหมครับถ้าเดินน่าจะเหนื่อยคุณฟูจิวาระก็รู้สึกว่าเออก็ดีเหมือนกันอย่างน้อยได้นั่งพักสักแป๊บหนึ่งก็ยังดีถ่ายทำมาก็เหนื่อยเจอเรื่องน่ากลัวตะกี้ก็รู้สึกแย่อยู่พอคุณฟูจิวาระนั่งรถของผู้ช่วยผู้กำกับมาเรื่อยๆมันกลับเลยจุดถ่ายทำเดิมเว้ยก็เลยเกิดคำถามว่าอ้าวตะกี้ไม่จอดเหรอครับไม่ลงนี่เหรอครับตัวผู้ช่วยผู้กำกับบอกว่าอ๋อพอดีผู้กำกับวอมาบอกครับว่าเราเปลี่ยน location เดี๋ยวจะไปอีกที่นึงแทนตัวฟูจิวาระก็แบบอ๋อโอเคก็เข้าใจได้ที่อยู่ดีกองมันจะย้าย location มันไม่ใช่เรื่องแปลกพอนั่งไปสักแป๊บรถก็มาจอดอยู่ตรงสะพานบันจี้จัมป์ที่พวกเขากระโดดกันเมื่อตอนกลางวันตัวฟูจิวาระก็ลงจากรถมาก็เห็นว่าอ้าวทำไมมีแค่ผู้กำกับอยู่คนเดียววะทีมงานคนอื่นไปไหนหมดบรรยากาศมันแปลกปะวะคือกองใหญ่ทำไมเหลือแค่ผู้กำกับคนเดียวก็เลยถามผู้กำกับว่าอ้าวคนอื่นไปไหนหมดครับผู้กำกับตอบว่าอ๋อพวกนั้นน่ะให้ไปก่อนแล้วไปก่อนไปไหนอะครับนั่นแหละเดี๋ยวเรากำลังตามไปเอามาตามผมมาตามผมมาทั้ง3คนก็เดินไปที่ทางเดียวกันคุณฟูจิวาระผู้กำกับแล้วก็ผู้ช่วยผู้กำกับระหว่างทางฟูจิวาระสังเกตไว้ว่าผู้กำกับกับผู้ช่วยผู้กำกับเหมือนกระซิบกระซาบคุยอะไรกันก็เริ่มรู้สึกว่าแอบคุยอะไรกันวะแต่พอหันไปดูจริงๆอ่ะมันไม่ใช่การกระซิบกระซาบเว้ยมันคือผู้กำกับหันขวาผู้ช่วยกำกับหันซ้ายต่างคนต่างพูดเว้ยไม่มีการหันหน้าคุยกันคือเรียกง่ายว่าไม่ได้คุยกันเหมือนต่างคนต่างบ่นพึมพำอะไรก็ไม่รู้ตัวของคุณฟูจิวาระตัดสินใจถอยตัวเองไปเดินด้านหลังและพยายามจะแอบฟังว่าไอ้สองคนเนี้ยพูดอะไรวะแต่ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนภาษาที่พูดมันจะเรียกว่าไม่ใช่ภาษาคนก็ไม่ขนาดนั้นอะแต่จะบอกเป็นภาษาคนก็ฟังไม่ชัดอะทั้งสามคนเดินมาเรื่อยจนถึงจุดที่เรียกว่า บริเวณกระโดดบันจี้จัมป์จู่ๆผู้กำกับก็หันมาพูดด้วยว่าคุณฟูจิวาระครับขอเวลาสักครู่ได้ไหมครับตัวฟูจิวาระก็งงว่า ครับขอเวลาทำอะไรเหรอครับผู้กำกับกลับตอบมาหน้าตาเฉยไว้ว่าลองกระโดดบันจี้จัมป์อีกสักรอบไหมครับฟูจิวาระก็ตกใจเนาะแบบว่าฮะกลางคืนแบบเนี้ยนะจะกระโดดไปเพื่ออะไรอ่ะภาพก็ไม่น่าเก็บได้อยู่แล้วเพราะมันมืดอ่ะแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่อยู่อันตรายไปปะวะผู้กำกับก็ตอบแบบว่าอ๋อล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่นแรงไปปะวะคือแซวแบบมึงน่ากลัวเกินไปไหมเนี่ยให้กูมากระโดดบันจี้จัมป์ตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันมีประโยคคำว่ากระโดดบันจี้จัมป์ไหมอะตามสัญชาตญาณมนุษย์เนาะมันก็เผลอก้มมองแบบอัตโนมัติอะจังหวะนั้นเองที่ก้มมองอะอยู่ดีๆผู้ช่วยกำกับก็พูดขึ้นมาไว้ว่าตรงเนี้ยมีคนกระโดดลงไปหลายคนนะครับมันก็เลยเป็นจุดที่มีคนเห็นผีอยู่บ่อยๆตอนกลางวันทะเลสาบรอบล้อมด้วยภูเขามองเห็นได้ชัดวิวสวยสุดๆแต่พอตกดึกโลกทั้งใบก็เหมือนกลายเป็นอีกที่หนึ่งที่มืดสนิทมองไม่เห็นอะไรเลยแถมไฟตามสะพานก็ติดอยู่ห่างๆเป็นจุดๆเท่านั้นบรรยากาศน่ากลัวนะครับตัวคุณฟูจิวาระเริ่มรู้สึกว่าไอ้สองคนนี้มันแปลกๆว่ะมึงเป็นอะไรกันวะแล้วทีมงานไปไหนหมดวะก็เลยตัดสินใจว่างั้นผมไปก่อนนะครับก็คือจะเดินต่อจะเดินข้ามสะพานไปก่อนอะไรเงี้ยก็ผมไปก่อนนะครับแต่จังหวะที่แบบผมไปก่อนนะครับผู้กำกับกลับพูดขึ้นมาไว้ว่าคุณฟูจิวาระครับกระโดดบันจี้จัมป์กันเถอะครับตัวของฟูจิวาระบอก ก็เมื่อกี้มึงยังบอกว่าล้อเล่นอยู่เลยกำลังจะหันไปพูดประโยคแบบนี้แต่พอหันกลับไปแววตาของผู้กำกับไม่ยิ้มเว้ยและสีหน้าจริงจังผู้ช่วยกำกับก็ทำสีหน้าจริงจังเหมือนกันตัวผู้เล่าเริ่มรู้สึกว่า อันนี้มึงแกล้งกูปะวะมันบรรยากาศมันแปลกๆอ่ะมันเริ่มไม่ใช่ละเริ่มรู้สึกว่าคนสองคนเนี้ยไม่ใช่คนเดิมที่กูรู้จักละเริ่มรู้สึกขาอ่อนเริ่มรู้สึกว่านี่มันไม่ดีแล้วอะแล้วจู่ๆผู้ช่วยกำกับก็ไขประตูตรงแท่นกระโดดบันจี้จัมป์ออกเว้ยแล้วก็พูดว่าเชิญทางนี้ครับแล้วก็คว้าแขนคุณฟูจิวาระเว้ยแล้วก็ลากแล้วพอผู้ช่วยกำกับลากแขนอะผู้กำกับก็ลากแขนอีกคนหนึ่งกลายเป็นเขาโดนผู้ชายสองคนลากแขนเว้ยแล้วเขาสู้แรงไม่ได้อะเขาต้านไม่ได้เลยเขาถูกลากจนไปถึงแท่นกระโดดตัวของฟูจิวาระกลัวมากถามเสียงสั่นว่าอันนี้ไม่ใช่รายการล้อกันเล่นใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมล้อกันเล่นใช่ไหมแบบเอาดีๆดินี่ใช่รายการล้อกันเล่นไหมแต่ทั้งสองคนอะไม่พูดอะไรเลยเว้ยไม่ตอบไม่เลยแล้วพูดด้วยสีหน้าเรียบๆว่างั้นกระโดดเลยนะครับตัวของผู้เล่าอ่ะอย่าเพิ่งโดดยังไม่ได้ผูกขาเลยเชือกอ่ะเชือกอยู่ไหนตัวผู้กำกับกลับบอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับทุกคนกำลังรอคุณอยู่ตัวฟูจิวาระแบบไม่ไหวแล้วอันนี้คือกูตายแน่คือถ้าเป็นอย่างนี้กูตายแน่ๆตาย 100% ตัวผู้ช่วยกำกับพูดว่าไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนกำลังรอคุณอยู่ตัวของคุณฟูจิวาระล็อกเลยเอาแขนเอาขาล็อกรั้วเลยเว้ยล็อกกอดแน่นคือทำยังไงก็ได้ไม่ให้ตัวเองต้องกระโดดลงไปอะตัวผู้ช่วยกำกับพยายามจะแกะมือเขาออกจากรั้วเว้ยพยายามจะแกะขาแกะแขนออกแรงของผู้ช่วยกำกับผิดมนุษย์มนามากมันแรงเยอะมากตัวฟูจิวาระเริ่มจะหมดแรงเกาะราวเหล็กละรู้สึกว่าโอเคกูไม่รอดแน่ๆกูตายแน่ๆจังหวะนั้นเองอ่ะมีแสงสว่างวาบขึ้นมาตรงหน้าเขาเว้ยแล้วมีคนตะโกนเฮ้ยมึงทำอะไรตรงนั้นน่ะตัวของคุณฟูจิวาระหันไปตามทิศทางของเสียงเห็นเป็นคู่หูของตัวคุณฟูจิวาระหรือคุณฮาราดะ เดินดุ่ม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 เข้ามาเลยเว้ยพร้อมกับทีมงานเต็มเลยตัวผู้เล่างงเอ้ามึงเอ้ยคุณฟูจิวาระงงมากว่าทำไมถึงมาอยู่นี่กันได้ไหนบอกไปกันแล้วก็นี่ไงกูกำลังถ่ายงานอยู่ไงแบบเกิดอะไรขึ้นทำไมหรอแต่ฮาราดะที่เป็นคู่ของคุณฟูจิวาระเดินเข้ามาแล้วตบหน้าเฮ้ยมึงอยากตายเหรอวะตัวฟูจิวาระงงกูอยากตายอะไรวะกูเกาะเพื่อเอาตัวรอดอยู่เนี่ยงงมากว่าเกิดอะไรขึ้นตัวคู่เขาพูดต่อว่ามึงจะกระโดดน้ำหรอมึงจะบ้ามึงจะฆ่าตัวตายหรือไงมึงทำอะไรอยู่ตัวฟูจิวาระงงมากในสภาพที่เกาะราวเหล็กเพื่อให้ตัวเองไม่ตายแต่โดนเพื่อนกล่าวหาว่าจะฆ่าตัวตายจนสุดท้ายเพื่อนเขาก็ลากเขาขึ้นมาจากสะพานเว้ยแล้วก็เล่าให้ฟังว่ามึงหายไปไหนมาเนี่ยหลังจากมึงตกน้ำใช่ไหมฟูจิวาระตกน้ำอ่ะตัวของผู้ช่วยผู้กำกับพาตัวของฟูจิวาระไปรถบัสเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าหลังจากคุณฟูจิวาระขึ้นรถบัสไปอ่ะก็ไม่มีใครเจอคุณฟูจิวาระอีกเลยเว้ยคือคุณฟูจิวาระออกไปไหนคนเดียวก็ไม่รู้ผู้ช่วยกำกับเข้าไปหาในรถบัสแล้วก็ไม่เจอทีเนี้ยพอไม่เจอฟูจิวาระทีมงานแตกตื่นเลยเว้ยพากันวิ่งหาตัวทั่วทั้งแคมป์เลยจนสุดท้ายมาเจอฟูจิวาระอยู่ที่แท่นกระโดดบันจี้จัมป์อะในสภาพที่กำลังจะโดดลงไปจริงๆอะมันก็เลยเป็นภาพที่เพื่อนเขาหรือคุณฮาราดะมาตบหน้าแล้วถามว่ามึงจะฆ่าตัวตายเหรอซึ่งตัวของฟูจิวาระงงมากว่าเรื่องที่เขาเจอกับเรื่องที่เพื่อนเล่าอ่ะมันเหมือนคนละเรื่องเลยเว้ยแต่ไม่มีใครเชื่อทุกคนปักใจว่าไอ้ฟูจิวาระกำลังจะฆ่าตัวตายก็เลยหยุดการถ่ายทำเลยเว้ยและจากเดิมอ่ะที่จะต้องค้างแรมในเต็นท์ในจุดแคมป์อะไรเงี้ยย้ายกองเลยไปนอนโรงแรมแทนวันรุ่งขึ้นจากคอนเทนต์จะเป็นแคมปิ้งไปอะไรกลายเป็นย้ายไปเป็นปัดเป่าแทนทุกคนไปวัดเลยทำพิธีปัดเป่าสวดมนต์ขอพรโชคดีที่ไม่มีใครถูกสิงหรือไม่มีอะไรตามมาแล้วเรื่องที่ตัวของฟูจิวาระจะกระโดดบันจี้จัมป์ตอนกลางคืนหรือคอนเทนต์ตอนกลางคืนทั้งหมดถูกตัดหมดเลยถูกตัดทิ้งหมดเลยกลายเป็นเหมือนสิ่งที่ถ่ายทำกับสิ่งที่ออกฉายเหมือนคนละเรื่องเลยและเหตุการณ์ทั้งหมดที่มีการเล่ามีเพียงแค่ว่าเห็นเงาอะไรแปลกๆเท่านั้นไม่มีอะไรโดนดึงขาไม่มีอะไรบันจี้จัมป์ฆ่าตัวตายทั้งหมดโดนตัดทิ้งหมดเลยเว้ยปัจจุบันคุณฟูจิวาระเลิกเป็นตลกแล้วอย่างที่บอกได้แยกทางกับคู่หูแล้วแต่ก็ยังมีได้เล่นตลกบ้างปะปายนิดหน่อยแต่ตัวของคุณฮาราดะหรือคู่หูคุณฟูจิวาระยังคงเป็นตลกอยู่นะส่วนคุณฟูจิวาระมาเปิดร้านโอโคโนมิยากิซึ่งทั้งสองคนยังคงเป็นเพื่อนกันยังมีแวะเวียนมากินกันอะไรกันซึ่งทุกครั้งที่เจอหน้ากันมันก็จะคุยกันเรื่องนี้แหละว่าวันนั้นอ่ะมึงเกือบตายแล้วจริงๆนะเว้ยมันก็เลยเป็นเหมือนบุญคุณของคุณฟูจิวาระเนาะแบบไม่รู้จะตอบแทนเพื่อนคนนี้ยังไงอ่ะแบบเป็นเพื่อนที่ช่วยชีวิตเขาอะไรอย่างนี้เนี่ยแล้วทั้งหมดเนี่ยก็คือสิ่งที่คุณฟูจิวาระให้สัมภาษณ์เว้ยเป็นประสบการณ์ที่ตัวคุณฟูจิวาระเจอมากับตัวและหลังจากสกู๊ปเนี่ยเผยแพร่ไปได้ไม่นานคุณฟูจิวาระก็จบชีวิตตัวเองด้วยการกระโดดลงจากสะพานจบครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก่อนไปขอกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครยังไม่ Subscribe ก็กด Subscribe ให้ด้วยครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับหรือแค่เข้ามาดูเฉยๆกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้วคอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับอย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอเดี๋ยวทำใจไม่ได้